เมืองที่ต้องห้ามนี้ก็มีที่เดียวที่อยู่ในพื้นที่ของอาณาจักรซาอุดิอาระเบียในปัจจุบันก็คือเมืองเก่าของอัลอูลาที่มีเมืองของกลุ่มชนสมูดมีหะดีษบันทึกในบุคอรีและมุสลิมที่ท่านนบีห้ามไม่ให้ไปเยี่ยมและถ้าจะเดินผ่านนี่ก็ให้รีบเดินซะอย่าไปพักผ่อนอย่าไปวิทน้ำจากบ่อน้ำของเขาอย่าไปพำนักอยู่ที่นั่นนบีห้ามไปเที่ยวไปท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้รวมถึงสถานที่รอบๆของมันนะครับแล้วก็ส่วนใกล้ๆเนี่ยที่เขาพาไปเที่ยวนี่ไปฟรีเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าสถานที่เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้มันไม่ได้มันเป็นอยู่ที่เมืองอุลาเมืองใหม่ที่ใหม่ที่มีสิ่งธรรมชาติอย่างเช่นภูเขาช้างอะไรพวกเนี้ยที่เขาบอกว่าน่าท่องเที่ยวและมันไม่ได้ถูกห้ามมาก็จริงแต่ปรากฏว่าพื้นที่เหล่านี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เขาจัดคอนเสิร์ตระดับโลกแล้วก็มีมั่วสุมฝรั่งมาร้องกันมาแต่งตัวแบบน่าเกลียดจัดกิจกรรมช่วงกลางคืนถึงดึกเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับมันเกิดที่แผ่นดินซาอุดิอาระเบียก็ไม่ควรนะครับทำฮัจญ์และอุมเราะห์เนี่ยไปเยือนสถานที่เหล่านี้ไม่งั้นเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่บูรณะแล้วก็เสริมสร้างความน่าเที่ยวเขาจะโปรโมทว่าเห็นไหมมีคนทั่วโลกมาแม้กระทั่งคนที่ทำฮัจญ์และอุมเราะห์นี่ยังมาเที่ยวเลยมาเลอินโดนี่ไปเที่ยวกันก็ภูมิใจดิไปเที่ยวภูเก็ตกระบี่เนี่ยเราพยายามเลี่ยงไม่ใช่เหรอเราจะไปหาที่เขาแก้ผ้ากันนะมีมุสลิมที่ไหนเขาทำกันนะมุสลิมเนี่ยมีวิจารณญาณพอที่จะหลีกเลี่ยงตัวเองไม่ให้ไปปรากฏตัวในสถานที่มาเซียสถานที่ที่มีการฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา